เส้นทางความสำเร็จของเอ็มม่า ในหมู่บ้านอันเงียบสงบล้อมรอบด้วยเนินเขาและป่าไม้ มีหญิงสาวชื่อเอ็มม่าอาศัยอยู่ ชีวิตของเธอเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความฝันตั้งแต่อายุยังน้อย เธอหลงใหลในเรื่องราวของเมืองที่พลุกพล่าน และโอกาสต่างๆที่เมืองนี้มอบให้ หลังจากเรียนจบมัธยมปลายเอ็มม่าตัดสินใจไล่ตามความฝัน และย้ายไปอยู่เมืองเพื่อเรียนที่มหาวิทยาลัย การเปลี่ยนจากหมู่บ้านอันเงียบสงบของเธอไปสู่เมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเป็นเรื่องที่น่ากังวล ถนนต่างๆเต็มไปด้วยรถและตึกสูง เธอลงทะเบียนในโปรแกรมบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัย โดยมุ่งมั่นที่จะใช้การศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่างไรก็ตามค่าครองชีพและค่าเล่าเรียนค่อนข้างสูง และเอ็มม่ารู้ว่าเธอต้องหาทางเลี้ยงดูตัวเอง เธอได้งานพาร์ทไทม์ที่ร้านกาแฟในท้องถิ่น ทำงานช่วงเย็นและวันหยุดสุดสัปดาห์ การสร้างสมดุลระหว่างงานและการศึกษาเป็นเรื่องท้าทายแต่เอ็มม่าจัดเวลาอย่างพิถีพิถัน เธอไปรับฟังบรรยายในตอนกลางวัน เรียนในห้องสมุดในช่วงบ่ายและเสิร์ฟกาแฟในตอนเย็น การทำงานหนักและความทุ่มเทของเธอให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า และเธอได้รับคะแนนสูงสุดอย่างต่อเนื่องในห้องเรียน แม้ว่าตารางงานของเธอจะยุ่งแต่เอ็มม่าก็ไม่เคยละสายตาจากเป้าหมายของเธอเลย เข้าร่วมเวิร์กช็อปและกิจกรรม ในขณะที่เพื่อนร่วมชั้นบางคนของเธอใช้เวลาว่างเข้าสังคมและซุบซิบกัน เอ็มม่ายังคงมุ่งความสนใจไปที่การเรียนและงานของเธอ เมื่อสำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยม เอ็มม่าได้สมัครงานที่ Bright Enterprise ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมือง ผลการเรียนที่น่าประทับใจและจรรยาบรรณในการทำงานที่แข็งแกร่งของเธอทำให้เธอได้รับตำแหน่งระดับเริ่มต้น เอ็มม่าตื่นเต้นมากแต่รู้ว่าการเดินทางของเธอยังอีกยาวไกล เธอทุ่มเทตัวเองให้กับงานของเธอกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และเติบโต ที่ Bright Enterprise เอ็มม่าได้พบกับสภาพแวดล้อมที่คล้ายกับมหาวิทยาลัย เพื่อนร่วมงานของเธอหลายคนสนใจการเมืองและการนินทาในที่ทำงาน พวกเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงคาดเดาเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง วิพากษ์วิจารณ์เพื่อนร่วมงานและพูดคุยไร้สาระ แต่เอ็มม่ายังคงมุ่งความสนใจไปที่งานของเธอและค้นหาวิธีปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา ความขยันของเธอไม่ได้ถูกมองข้าม เธอได้รับการเลื่อนตำแหน่งหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ละตำแหน่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงการทำงานหนัก และความมุ่งมั่นของเธอ เอ็มม่าใช้ทุกโอกาสในการเรียนรู้ขอคำติชมเข้าร่วมการฝึกอบรม และทำโปรเจกต์ที่ท้าทาย ชื่อเสียงของเธอในด้านความน่าเชื่อถือ และความเป็นเลิศเติบโตขึ้น และเธอก็กลายเป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับภายในบริษัท อย่างไรก็ตามเอ็มม่าไม่เคยลืมรากเหง้าของเธอ เธอมักจะคิดถึงชีวิตที่เรียบง่ายของเธอในบ้านเกิด ไม่ว่าจะเป็นยามเช้าอันเงียบสงบ ความรู้สึกของชุมชน และความสุขอันบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ความทรงจำเหล่านี้ทำให้เธอมีพื้นฐานและเตือนให้เธอนึกถึงคุณค่าที่เธอยึดถือ หลังจากประสบความสำเร็จหลายปีที่ Bright Enterprise เอมม่าตัดสินใจว่า ถึงเวลาแล้วที่จะไล่ตามความฝันใหม่ด้วยความรู้และประสบการณ์ที่เธอได้รับ เธอจึงก่อตั้งบริษัทที่ปรึกษาของเธอเองชื่อ Emma Consulting Emma Consulting ได้รับชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว โดยดึงดูดลูกค้าที่ชื่นชอบความทุ่มเท และแนวทางที่เป็นนวัตกรรมของเอมม่า บริษัทของเธอเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเธอได้สร้างทีมที่แบ่งปันค่านิยม และจรรยาบรรณในการทำงานของเธอ เรื่องราวของเอมม่าเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังของความอุตสาหะ ความมุ่งมั่น และการยึดมั่นในรากฐานของตัวเอง เธอประสบความสำเร็จอย่างมากในเมืองนี้ แต่หัวใจของเธอยังคงทนุถนอมชีวิตเรียบง่ายจากบ้านเกิด เธอรู้ดีว่าไม่ว่าเธอจะไปไกลแค่ไหนหมู่บ้านของเธอ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเธอเสมอคอยชี้แนะเธอ และทำให้เธอยืนหยัดเมื่อเผชิญกับความท้าทาย